สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ช่อง MyDeli นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้าโดยใช้สิบชิ้นเครื่องสำอางสิบชิ้นนะคะ ในการแต่งหน้าวันนี้ finish look นะคะ ก็คือ ลุค ตอน ตอนไหนดี ดูได้ตอนเช้าหรือตอนกลางวันดีทุกคน ตอนเช้าแล้วกันนะคะโอ้ยทุกคนเราเพิ่งเห็นกำไลข้อมือเข้ากับชุดมาก นี่ก็คือเราลงผิวไปแล้ว เราก็ฉีดอันนี้ไปแล้วนะคะ ฉีด ฉีดแล้ว เอิ่มไฮไลท์แล้ว เราเหลืออะไร มาปัดแก้มกันครับ เออ เราใช้อุปกรณ์ไปแล้วหนึ่ง สอง อันนี้อันที่สาม สาม สามนะคะ ต่อไปชิ้นที่สี่นะคะ ชิ้นที่สี่เสร็จแล้ว ต่อไปชิ้นที่ ห้า ก็จะเป็น เราสั่งเป็นของผิวแทนมานะคะ เพราะว่าผิวเราก็ไม่ได้ขาวไม่ได้แทนขนาดนั้นก็ เลยสั่งสีผิวนี้มา น่าจะเข้ากับเรานะคะ พับจิ๋วคือตะมุตะมิมาก พับไม่ได้เป็นสีนี้ตั้งแต่แรกทุกคน พับมาเป็นสีขาวแล้ว สีสวยมากอะ แล้วคือถ้าใครอยากดูนะคะว่าเรา ตอนแรกเราซื้อมาแล้วพับมันเป็นสีไหนอะไรยังไง ไปดูได้ที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะทุกคน ก็คือใช้ไปใช้มาก็จะเป็นสีนี้ อาจจะเยี่ยมนิดนึงนะทุกคนนะ ไม่ค่อยเก่งนะคะ เฮ้ยทุกคนดูเทียบ นี่ทาแล้วกับยังไม่ได้ทาปากมันสวยมาก โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือ สีแบบน่ารักตะปุกกะปิมาก เหมาะสำหรับคนผิวแทนนะคะ ทุกคนเนี่ยมันแบบมีความ แก้มอมชมพูนะคะ ต่อไปชิ้นที่ หก อันนี้เป็นที่เขียนที่ปัดคิ้ว แล้วก็ ที่ <coughs> เขียนคิ้วนะคะ เขียนคิ้วแต่ว่า เราจะมากรีดอายไลเนอร์ด้วยที่เขียนคิ้วกัน ทำไมเราต้องกรีดอายไลเนอร์ที่เขียนคิ้ว ก่อนอื่นเราต้อง เอิ่ม เราจะต้องมาเหลาที่เขียนคิ้วกันนะคะทุกคน ใช้ของมีคมให้ผู้ใหญ่ดูด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ คุณแม่มา
แบตแม่เหลือเท่าไหร่
ยี่สิบเก้า
ว้ายว้าย
ก็ปาด ปาดเสร็จแล้วเราก็จะเอาคอนซีลเลอร์มา อืมทุกคนเราขอแก้กันได้ไหมมันไม่สวยอ่ะ เนี่ยแล้วก็คือแบบ แก้ทีก็คือ ยากเย็นมาก เราไม่ใช้นี้ก็ได้ทุกคนเราจะใช้เป็นไม้จิ้มฟันแทน อันนี้ก็คือเสี่ยงนะคะ แต่ก็ยังทำ เราก็จะใช้เป็นไม้จิ้มฟันกับ ที่เขียนคิ้ว ถ้าเราที่เขียนคิ้วแหลมก็ทำได้นะทุกคน เห็นไหมทุกคน dolly eye มองจากไกลๆก็จะชัดอย่างนี้นะคะ สวยเลย ปาก ปาก แล้วก็อันนี้ แล้วก็คือออกมาเป็นอายไลเนอร์นะคะ
โอ้ยหางไม่ดีเลยนะ
ก็จะน่ารักกระปุกกระปิกนิดนึง นี่ก็จะเป็นลุคแบบ น่ารักถ่าย TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปิด แล้วก็เราจะใช้ไม้จิ้มฟันอเดอร์นะคะ เราก็จะไปจุ่ม ไฮไลท์ ก็จะแบบโป้ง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 อย่างนี้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะโป้งเรียบร้อย ก็คือแบบ งานตรงงานตาก็คือออกไปแบบ แล้วก็ปุกกะปิกต่อไปงานปากนะคะ ถ้าอยากจะได้แซ่บก็ต้องใช้สีแดงอันนี้ของเซเว่น อันนี้เราไปซื้อมาจากร้านบีบีนะคะ อันนี้ก็คือแบบสีน่ารักมากทุกคน อยากให้ดูเลยนะคะ ถ้าเกี่ยวปุ๊บมันจะเป็นสีชมพูอ่อนอย่างนี้เลยอะ สวยมาก เราทานิดเดียว จึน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  จึนจึน ต้องทำแบบนี้อี อี นี่ก็จะเป็นแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กน่ารักใสๆแล้วก็จะใช้ไฮไลท์นะคะทาตรงนี้ นี่ก็จะเป็นแบบ feel แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนอะ อ่าอันก็จะเป็นชอบที่เราอุ้ยยังไม่จบนะทุกคน เราใช้ไปกี่อันแล้วอะลืมนับเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด อันที่แปด เอ้ยอันนี้อันนี้อันที่เก้า อันนี้อันที่เก้า อันนี้อันที่เก้าคน
ห้าโมงแล้ว อืม
ขนตาก็จะปึ้ง นี่เลย เสร็จแล้วอันสุดท้ายอันที่ สิบ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะทุกคน เอิ่มเราจะดัดแปลงมาจาก color แบบไอ้หนีบหนีบขนตาให้มันติดกันอะ สวยแล้ว ไปแต่งหน้าทำผมดูซิฟินิกซ์มุกเป็นนี่เองมันบ้า